ทีนี้ไปติดตามในเรื่องของภาคการเกษตรกันมั่งค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะท่านก็ไปเป็นประธานในพิธีมอบกรรมสิทธิ์โคและกระบือให้กับเกษตรกรค่ะในโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อการเกษตรตามพระราชดำริค่ะ ที่ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานายอำพลพงษ์สุวรรณค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านก็เป็นประธานในพิธีมอบกรรมสิทธิ์โคและกระบือให้กับเกษตรกรในโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อการเกษตรตามพระราชดำริซึ่งก็เป็นโครงการในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้มีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2522 ค่ะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรให้มีโคกระบือไว้ใช้แรงงานแล้วก็เพิ่มผลผลิตโดยได้ดำเนินโครงการภายใต้ระเบียบกรมปศุสัตว์ค่ะว่าด้วยการดำเนินการโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อการเกษตรตามพระราชดำริพ.ศ. 2556 ค่ะ
ครับปัจจุบันจังหวัดสงขลามีเกษตรกรในโครงการนะครับนะจำนวน566รายทำสัญญายืมจำนวน890สัญญาแบ่งเป็นโคเนื้อ461ตัวโคนมอีก351ตัวนะครับโคและกระบือ78ตัวโดยในปี2565นะครับพื้นที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลามีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการดังกล่าวสามารถขยายผลส่งมอบโคและกระบือเพศเมียนะครับจำนวนไม่น้อยกว่า18เดือนเนี่ยให้แก่เกษตรกรรายไม่ยืมเพื่อการผลิตนะครับเกษตรกรได้ปฏิบัติถูกต้องตามเงื่อนไขในสัญญายืมโคกระบือรวมทั้งเม็ด106รายครับได้แก่โค62รายกระบือ44รายช่วยเหลือเกษตรกรให้มีโคกระบือไว้ใช้งานนะครับนะเพิ่มผลผลิตสามารถลดค่าใช้จ่ายให้เกษตรกรอย่างช่วยสนองนโยบายเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริด้วยนะครับ
ค่ะ
ไปแลกกันต่อที่องค์กรสตรีเครือข่ายอบจยะลานะครับมีการมอบทุนการศึกษาแก่สภาการศึกษาจังหวัดยะลาครับจำนวน 130,000 บาทนะครับเพื่อสนับสนุนทุนการศึกษาให้เด็กและเยาวชนที่ยากจนและก็ด้อยโอกาสในการศึกษาของจังหวัดยะลาครับ องค์กรสตรีและก็เครือข่ายนะครับได้มอบทุนการศึกษามูลค่า130,000เนี่ยน้องยอม
ค่ะ
จากการระดมทุนนะส่งมอบให้กับสภาการศึกษาในเชิงพื้นที่ของยะลาสนับสนุนทุนการศึกษาแก่เด็กเยาวชนที่ยากจนนะครับและก็โดยโอกาสโดยมีนายมุขตามาทานายกอบจยะลานะครับเป็นประธานสภาการศึกษาเป็นผู้รับมอบที่ห้องประชุมซี่ยาลอชั้นหนึ่งอบจยะลานะครับ
ค่ะโดยนายกอบจ.ยะลาท่านก็บอกกันค่ะว่าขอบคุณทางกลุ่มซึ่งทางกลุ่มสตรีทุกอำเภอของจังหวัดยะลาค่ะเขามีการค่ายคูปองเพื่อที่ว่าจะนำเงินจากการค่ายเนี่ยมามอบให้กองทุนโดยไม่หักค่าใช้จ่ายพี่เบาเกลี้ยงก็จะนำเงินตรงนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ทางการศึกษาแล้วก็ไปให้โอกาสกับเด็กยากจนในพื้นที่
ครับ
ก็มีประชาชนที่ทราบข่าวค่ะว่าเรามีกองทุนก็หลายๆคนมารวมกันบริจาคค่ะผ่านทางกรรมการมั่งกองทุนมั่งบัญชีมั่งซึ่งตอนนี้ค่ะตั้งในกองทุนมีเกือบ500,000แล้วแล้วก็ในแรกแต่ว่าที่ได้จากกลุ่มสตรียะลาจำนวนเงินก็ใกล้เคียงที่เขาคาดหวังเอาไว้ว่าในปี65เนี่ยจะระดมตั้งให้ได้จำนวน1ล้านบาทใกล้เคียงแล้วเสียงว่านะทางนี้ก็ยังคงมีอีกหลายกิจกรรมค่ะที่จะระดมทุนช่วยเหลือเด็กยากจนแล้วก็เด็กด้อยโอกาสกัน โดยเรื่องนี้ค่ะคุณบัตริยะยะโตะค่ะประธานคณะกรรมการเครือข่ายสตรีอบจ.ยะลาก็กล่าวขอบคุณค่ะที่ว่าไล่ๆคนและไล่องค์กรเนี่ยให้ความสนใจรวมเป็นส่วนหนึ่งในการมอบโอกาสทางกลุ่มค่ะก็ได้รวบรวมแล้วก็นำมาส่งมอบให้กับสภาการศึกษาเชิงพื้นที่จังหวัดยะลาต่อไปค่ะ ส่งต่อโอกาสให้กับน้องๆที่ยากจนที่ด้อยโอกาสจะได้มีการเล่าเรียนเหมือนเพื่อนๆเข้าพี่เบาเกรียงนะคะ
อืม อ่าครับผม